วันนี้เราจะมาเที่ยวสกายวอล์คที่แม่สาย มาดูซิว่าอาการของผมจะเป็นยังไง
อ่า กล้องไม่โฟกัส โอ้ my god มันน่าจะเด้งขึ้นนะ เสียงอะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้วิวสวย แอบเอาหน้าเลยเนี่ย ว้าว สวยมาก เออ มีวัดตรงนั้นด้วย กล้องก็ไม่ได้ชัดมากน่าจะเห็นเลยอะ โอ้ มีคน ตรงนั้นก็เป็นเมืองของประเทศ ประเทศอะไรนะแม่
เมียน
มาม่า เออ ประเทศมาม่านะ
อันนี้ดัง
ฮะ อะไรนะแม่ อ๋อ พม่านะ พม่า ขอโทษด้วยนะฮะ
เพื่อนๆทุกคนได้ชมนะคะ นี่คือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ
คุณ โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ชัดขนาดที่จะเห็นมดเดินอยู่นะ
ดังแล้ว
เฮ้ย ดังแล้ว ดังแล้ว
จ่ายตังค์แล้ว
เย่ ไปรับเลย
ก็ออกสิครับ เขาถ่ายรูปลงคลิปลง ติ๊กต็อก อย่างเงี้ย นะ
ตึ๊ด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  นมสดคายามิว คายามิว โอ้ย
นี่นางสดคาราเมลนะคะ
นี่ ถ่ายรูปแป๊บ
ดู ดูชายตัวดิเป็นไหม
นี่นี่ตรงข้างหน้าข้างหน้า สวยๆ มาสกรีนช็อตหนึ่งที
ใส่ก็เปลี่ยน
แชะ หืม หน้าชัดหลังเบอร์นี่แหละ
หน้าเพอหลังวัด หน้าเพลอหลังวัด หน้าชันหลังเพลอ
มาลองกินดู รสชาติเหมือนนม เออ มันเป็นนมสด หอมกลิ่นคาราเมลมาก ไหนดูสิมันอ่านว่าอะไรนี่ มองไม่ชัด นันทิคาเฟ่ นอ นอนัน ทิเออจริงๆนันทิ
เออถ้าอยากทำอะไรก็เดินไปด้วยทำไปด้วย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสกายวอล์ก ดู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  ไป แล้วก็เขาขึ้นหน้าสอน โอ้โหท่อ ไม่กล้าเดินเลยแต่เสียว
กินให้หมดนะลูกไม่ต้องไปถือไปให้มัน อันนี้กินหมดแล้วยัง เออเดี๋ยวก็เติม
ไป ไปเลย
นะครับเลือกรับใช้ได้เลยครับ สาธุมีความสุขความเจริญนะครับ จัดตังได้เลยนะครับ ขอท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำบุญร้อยบาทที่ทองพระธาตุทรงห้าปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเนอะ เรียนเชิญนะครับอนุโมทนาบุญนะครับมีโชคมีลาภผ่านแพ้ข้าศึกศัตรูเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ทางลงวัดพระธาตุสกายวอล์กน่าจะอยู่ที่ไหนก็ที่ที่นี่แหละมั้งนะ นั่นไง เจอละ นู่นปะ อืมไม่รู้สิ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอแล้วแล้วกัน
เรียนเชิญนะครับจะมีธูปมงคลด้วยนะครับเนี่ย ผู้หญิงจุดหน้าที่มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณติดเนื้อติดตัว ทำบุญข้าวสารมีกินมีใจบ่อดบ่อยากปีเกิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางวัดจะสืบชะตาให้นะครับเนื่อจะต่ออายุนะครับ
แม่ต้าเจ็บมือต้าเจ็บต้าจับไม่ได้ต้าเจ็บมือ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำอะไรก็เจริญเจริญเจริญ เอาสาธุครับ เป็นว่าเมตตามหานิยมเนอพญาครุฑนี่ทำอะไรก็เจริญค้าขายก็ร่ำรวยนะครับ
ร้อยบาท
เอาสาธุอนุโมทนา บูชาองค์พ่อพญาครุฑนะครับปราบมารบันดาลโชคโชคลาภหลังมาเทมาเหมือนเมตตามหานิยมนะครับเกินหนึ่งร้อยเหรียญ
โอ้เราเสียไม่เท่าไรแล้วเนี่ย เฮ้ย เสียงดังมากนะ
ท่านไหนอยากปิดทองพระธาตุนะครับร่วมบุญร่วมกุศลหนึ่งร้อยบาทรับเหรียญพญาครุฑเมตตามหานิยมทำอะไรคนนิยมไปที่บ้านนะครับประพรมทั่วบ้านให้เป็นสิริมงคลได้นะครับเนอน้ำมนต์พญานาคราชพญาครุฑเมตตามหานิยมไปที่ไหนคนนิยมคนรักคนหลงนะครับค้าขายพูดอะไรกับใครก็เจริญก็ได้เงินได้ทองเรียนเชิญนะครับ
พ่อถ่ายรูปก่อนไหม
ค้าขายร่ำรวยพรุ่งนี้จะสืบชะตาต่ออายุเนอะคนไหนอยากฝาก
โอ้ย ปวดขา
ทำบุญก่อนแล้วค่อยไปรองเท้า
ชื่อวันเดือนปีเกิดไว้ติดเชิญนะครับทำบุญร้อยบาทรับพญาครุฑไปเลยครับทำให้กันหน่อยนะพญาครุฑเป็นว่าพญาครุฑเมตตามหานิยมทำอะไรก็มีแต่คนนิยมจะค้าขายที่ดินจะทำ
วางวางโทรศัพท์ก่อนถึงเวลาถ่ายค่อยถ่าย
อ่า
ธุรกิจจะปลูกสวนไร่นาก็มีเงินมีคำฝากแฟนแต่งเต้าออกเป็นไร่เป็นสวนนะครับสองเหรียญเนาะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านทำบุญปิดทองพระธาตุดอยวาวร้อยบาทท่านได้เหรียญพญาครุฑนะครับจากนางบันดาลโชคกลุ่มเมตตามหานิยมนะครับเด้อเรียนเชิญได้เลยนะครับบดีลืมวันแสนสามหมื่นแผ่นนะครับเฉลี่ยแล้วแผ่นละเก้าบาทแต่ถ้าวันที่เก้าจะเริ่มปิดทองแล้วนะครับคนไหนท่านไหนนะครับมีเมตตาบารมีร่วมบุญครูบาลุงจุกได้เลยนะครับเมื่อ
โอเค
ท้าวเวสสุวรรณหมดหรือยังก็มาเหลือนะโยม ก่อนตั้งก็ครับเดี๋ยวนี้ได้พญาครุฑบินไปไหนก็ได้จะไปได้นี่เนาะ
เย่
เชิญเลยครับใจท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับพญาครุฑเมตตามหานิยมหลวงพ่อตั้งใจสมปรารถนาแจ้งได้เลยนะครับเมื่ออยากได้เหรียญไหนบอก
ก็
อ่าเรียนเชิญเลยครับอ่าเรียนเชิญเลยนะพญาครุฑเนาะพญาน้ำมนต์ขวดละยี่สิบบาทไปดื่ม
โอเค มา ได้ขึ้นแล้วนะ
พระหนึ่งพระปากแดง
บายบายไปกัน
ขอบคุณน้ำมนต์เติมเชิญเลยครับทำบุญทำบุญหนึ่งร้อยในบางทีเราสู้ของอย่างไปกลัวบรรทุกใจได้พญาครุฑเมตตามหานิยมของข้าขายร่ำรวยสักนี้นะเพื่อนฝูงกันห้ากัน
ดื้อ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  ไปกัน
เชิญเชิญเลยนะครับทำบุญทำกุศลสร้างบุญบารมีนะครับบ่เพียงบ่เสื่อมบ่อดบ่อยากทำบุญร้อยบาทได้เหรียญพญาครุฑเมตตามหานิยมและตั้งก่อนครับ ก่อนจะปิดบ้านปิดจองจะไปแอวที่ไหนบดีลืมนะโยมเด้อเรื่องบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ทำบุญใหญ่ปิดทองพระธาตุดอยวาวเลยนะครับเรียนเชิญเจริญพรเลยครับทำบุญร้อยบาทที่ทองพระธาตุบาทได้เหรียญพญาครุฑเมตตามหานิยมเรียนเชิญเลยเด้อ อ่าเรียนเชิญเลยครับ
จะ
โอ้เนี่ยชั่ว
ว้าวสกายวอล์กเหนือสุดในสยาม โอ้ เหนือสุดจริงอ่ะเปล่าโอ๊ย เออ อันนี้งวงช้างใช่ไหมเนี่ย เนี่ยขอท่าให้
ยืนยืนยืนแล้วก็ทำหน้าโทรศัพท์ลงกัน
อ่าแล้วทีเนี้ย ไม่ ทีนี้เตอร์พ่อกับแม่
โอเคโอเค มากมากเลย
ก่อน คันยี่สิบบาทครับแม่ คันยี่สิบ แล้วบัตรคืน
โอ้โห แค่นี้ก็เสียวแล้วอะ
แค่นี้ก็เสี้ยวแล้ว
ทดสอบจิตใจด้วยตะแกรง ตะแกรง
พอไกลๆมันต้องพอมันต้องพอตั้งแปดปีแล้ว
อยู่ข้างบนวางให้ห้ามมองดูข้างล่างแต่ผมจะถ่ายข้างล่างให้ท่านผู้ชมดูอย่างเดียวโอเคมีกระจก
กูจะชิวเกินไปแล้ว รอด้วย โอ้โห
ไม่เป็นไร
ว้าย
หัวใจวายตายเนี่ย ถ้าเดินปกติโอ้ยเดินปกติขาสั่นเลยเนี่ยสกายสกาย สกาย สกาย นี่เลยจะไปจะ จัดวานาซีนะ สั่นสั่นสั่นเดินขอบไว้ ขอบไว้ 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 ค่อยๆเดิน ไอ้ร่องกระจกเนี่ยมันทำให้ฉันกลัว พ่อครับ พ่อช่วยบอกทีว่านี่มันปลอดภัยใช่หรือไม่ ปลอดภัยใช่ไหมกระจกกันกระสุนเนาะโอเค วายวาย ว้า อย่าอย่าอย่า โคตรไกลเลย โอเคโอเคเดินปกติ จับด้านนี้นะ จับราว จับราวไว้เอ๊ะค่อยๆยองค่อยๆยอง ผมเดินตรงกระเกงนี่แหละไม่อยากเดินตรงกระจกมันมันมันเสียวหัวใจมันจะวายตาย เออใครก็ได้ช่วยผมลงที วาย ตรงนั้นมีที่ ขอพรให้ทุกคนว้าย โอ้มันยุบลงไปด้วยเมื่อกี้ ต่อยคอไว้ต่อยคอไปต่อยคอไป โอ้เจ็บนิ้วอยู่แต่ก็ต้องจับ ไม่น่าไปเล่นน้ำแข็งแห้งเลย โอเค แม่กับพ่ออยู่ มันลื่นๆ ครับ
ขี่ลาดนะ ไหนไหนก้มลงข้างล่างอย่างนั้นลูกไม่เอา
ไม่ใช่ฉีล่า ไม่ใช่ฉีล่าหรอกขี้ล่าเลย
อันนั้นอันนั้นคืออันนั้นอันตรงนั้นคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันยุบลงไปด้วย
ตรงป่า ตรงที่ หนูไม่มาดูนี่เดินตรงนี้เดินตรงนี้นี่ที่เป็นเนี่ย
โอเคเดินขอไว้ส่งตัว
นี่นี่นี่เหล็กเนี่ยเห็นไหมหนูเห็นเหล็กตรงนี้ไหมเนี่ยเหล็กที่เขากั้นเนี่ยก้าวข้ามตรงนี้เป็นเหล็กนี่เห็นไหมเออ
เฮ้ยแม่อย่าอย่า อย่าเลย
แม่ก็ไม่กล้าเดินเด้อ
อย่า อย่า
อะไรมันเดิน
อย่า
แม่เตอร์เตอร์ไปก่อนให้แม่เดินก่อน
อย่าอย่าจับมือเธอออกขอร้อง หัวใจจะวายตายเนี่ย ถ่ายลงไปข้างล่างแต่เราเดินข้างหน้า มันช้า มันช้าซะเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย ใครก็ได้ทำพื้นปูได้ไหม ไม่เหมือนที่
เหงื่อแตกเลยค่ะเหงื่อแตกเลยค่ะ
วายวายสูงนะแต่มันมันมันสูงเหมือนบ้านเราเลย
ลุงเคยอยู่บ้านเราใช่ไหม
มัน ไม่มันเตี้ยกว่าบ้านเราแต่แต่แต่มันมัน ไม่ใช่มันสูงอ้าอย่า เมื่อกี้คลิปตัด รอด ฉันรอด
นี่นี่มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้
โอ้ดีจัดเลย
เราต้องเหยียบตรงเหล็กเราก็เหยียบไป
อืม เหยียบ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 ไว้
อย่าอย่าไปมองพื้น
เหยียบไว้ เหยียบไว้
อย่าไปมองพื้น
คือต้องดูด้วยว่าตอนนี้อัดถึง
<laughs> เหมือนกันเลย
กี่นาที กี่กี่กี่นาทีแล้วกี่ กี่กี่ เหยียบตรงกลางไว้มันปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยอย่านะ
ที่ไหน
จับไว้ในเน็ต
รอคุณพ่อก่อนรอคุณพ่อก่อนพ่อยังอยู่นู่นเลย อ๋ออ๋อใครโยก
เฮ้ย
เฮ้ยลม ลมโยกเหรอ
เฮ้ยทำไมมันโยกอ่ะ เฮ้ยมันโยกโยกนะแม่รีบวิ่งไปเลยเถอะ แน่ใจว่านะแน่ใจนะว่าตรงนี้มันแข็งแรงอ่ะ พ่อมายังเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน จ๋า โอ้ยลูกชายตัวรีบรีบแล้วมันโยกอ่ะ
เอ้ยมันโยกอะไร อย่า
พี่พี่ไม่กล้ามอง แต่จะลงไป
ใช่ลูกชายกลัวเหรอ
ทำไมมันโยกอะ
ลูกชายกลัว ต้อง
ไม่มันโยก
มองมองข้างบนมองข้างบน
หนูไม่ต้องไปมองข้างล่างเลยหนูมอง
ครับเธอดูอยู่ว่าถ่ายถึงตอนไหนเร็ว
เอาไปถ่ายวิดีโอลูกบ่าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกบ่าวกลัว
เอาเดินมา
ไม่กลัวเลย
ไม่เอาไม่เอา
เอาวิดีโอพ่ออันนี้แล้ว
เต็มเหรอ
เออเออจะจะเหยียบงูเอาไว้อย่า
ไม่ไม่ มันไม่เต็มหรอกแค่มันอันนี้เนี่ยมัน มันจะกดทำงานไม่ได้เลย
ถ่ายต่อ
เออช่างมัน
อีกยี่สิบสี่วิ
ขออนุญาตใช้เสียงนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของรถอีซูซูนะคะ เอ่อท่านที่เป็นเจ้าของรถนิสสันนะคะ
ยาย
ทะเบียนสองตกเท่าตกเท่า
โอ้
หนึ่ง